You are listening to What is Happening.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคกลัวรูกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ต้องเคยได้ยินคำว่าโรคกลัวรูกันพอสมควร และผมมั่นใจว่าเวลาใครเห็นภาพที่มีรูเยอะๆตามอินเทอร์เน็ตอาจจะมีขนลุกกันบ้างแหละ และทุกคนรู้ไหมว่าสาเหตุของการกลัวรูนั้นเกิดจากอะไร ความรู้สึกมันเป็นอย่างไร และมันน่ากลัวจริงๆเหรอ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาให้คำตอบกันในวันนี้ กับช่อง What is Happening ในรายการเรากลัวอะไร โรคกลัวรู หรือ Trypophobia หมายถึงความกลัวหรือความขยะแขยง รังเกียจเมื่อคุณเห็นสิ่งที่มีรูอยู่จำนวนมาก เช่น ทานตะวัน รวงผึ้ง ฟองน้ำ ฝักเม็ดบัว ปะการัง และผิวหนังของสัตว์ ชื่อ Trypophobia นั้นถูกตั้งขึ้นครั้งแรกบนเว็บบอร์ดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งผสมผสานคำภาษากรีกอย่างคำว่า trypa ซึ่งแปลว่าการเจาะรู และคำว่า phobia ที่แปลว่าความกลัวหรือความเกลียดชัง ผู้ที่เป็นโรคกลัวรูมักจะรู้สึกรังเกียจและทุกข์ใจเมื่อได้เห็นพื้นผิวที่มีรูเล็กๆมารวมกันเป็นจำนวนมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญยังไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการว่า โรคกลัวรูนั้นเป็นความผิดปกติ ตามเกณฑ์คู่มือการวินิจฉัยโรคทางจิตเวชฉบับล่าสุดของสมาคมจิตแพทย์อเมริกัน การศึกษาที่สำรวจความหวาดกลัวนี้ยังคงมีอยู่ไม่มากพอในปัจจุบัน และงานวิจัยที่มีอยู่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าควรพิจารณาว่า Trypophobia เป็นภาวะสุขภาพจิตที่มีลักษณะเฉพาะหรือไม่ แต่มีคำอธิบายที่เป็นไปได้บางจุด เช่น ผู้เชี่ยวชาญบางคนตั้งทฤษฎีว่าการกลัวรูนี้อาจก่อให้เกิดอาการวิตกกังวลในผู้ที่มีอาการกลัวซ้ำซ้อนหรือย้ำคิดย้ำทำ ในทางจิตวิทยาอธิบายว่าความรู้สึกเกลียดกลัวรูนั้นอาจเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในวัยเด็ก ทำให้มีความทรงจำที่ไม่ดีเมื่อเห็นรูเยอะๆรวมกัน อีกทั้งอาจเกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลของพ่อแม่ที่ส่งผลพฤติกรรมการเรียนรู้ของลูก รวมไปถึงโรคกลัวรูก็อาจเกิดความวิตกกังวล ความผิดปกติทางสมอง และโรคซึมเศร้าได้เช่นกัน แต่กรณีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แม้ในปัจจุบันสาเหตุของการเกิดโรคกลัวรูนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดได้ แต่ปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบให้ผู้ป่วยเป็นโรคกลัวรูนั้น เกิดจากการที่ผู้ป่วยนั้นเคยเผชิญหน้าหรือมีประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ดีเกี่ยวกับวัตถุที่มีรู ซึ่งอาจจะทำให้การทำงานของสมองนั้นเปลี่ยนไป สาเหตุต่อมาคือ พันธุกรรมและสภาพแวดล้อมในครอบครัว โรคกลัวรูอาจสัมพันธ์กับโรคกลัวหรือโรควิตกกังวลของพ่อแม่ หรืออาจเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ ซึ่งข้อนี้ผู้ปกครองควรจะดูแลลูกน้อยอย่างใกล้ชิด แล้วแบบนี้เราจะสามารถรับมือกับโรคกลัวรูได้อย่างไรบ้าง จริงๆแล้วมีหลายวิธีมากสำหรับการลดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจากการกลัวรู และเพื่อคลายความเครียด โดยผู้ที่กลัวอาจจะหากิจกรรมที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและลดความเครียด เช่น หายใจเข้าออกลึกๆ ฝึกสติหรือทำสมาธิ และเล่นโยคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งคือการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยลดความวิตกกังวล ในเรื่องการพักผ่อนก็เช่นกัน ส่วนวิธีต่อมาอาจจะยากสำหรับบางคนสักนิดหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าสามารถช่วยได้มาก คือการค่อยๆฝึกเข้าใกล้สิ่งของ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกกลัวให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ อาจให้รางวัลตัวเอง หากอาการดีขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจในการรักษาต่อไป หรือสำหรับใครที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มช่วยเหลือตัวเอง เพื่อแบ่งปันประสบการณ์กับผู้ป่วยรายอื่นๆ ซึ่งอาจช่วยส่งเสริมให้เข้าใจสถานการณ์ และอาการของโรคได้ดีขึ้น และวิธีสุดท้ายนี้ หากดูแลตนเองแล้ว อาการกลัวยังไม่ดีขึ้น รู้สึกกังวล หรือมีข้อสงสัย ควรไปศึกษาจิตแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพจิตเพื่อรับการบำบัด หรือหาแนวทางในการรักษา และควบคุมจัดการความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นต่อไป และนี่คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า โรคกลัวรู ถ้าหากคุณผู้ฟังมีอาการขนลุก หรือมีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ให้พวกเราฟัง สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ หากคุณผู้ฟังชอบและถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้ What is Happening ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ